เคยรู้สึกเดจาวูไหมมันเป็นสัญญาณของการเดินทางข้ามมิติหรือเปล่า เคยไหม คุณเดินเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง แต่กลับรู้สึกว่าฉันเคยมาที่นี่มาก่อน หรือคุยกับใครบางคนแล้วจู่ๆก็มั่นใจว่าฉันเคยได้ยินประโยคนี้มาแล้ว แม้ว่าตามหลักความจริง คุณไม่ควรจะเคยเจอสิ่งเหล่านี้เลยก็ตาม ความรู้สึกนี้เรียกว่าเดจาวู มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางสมอง หรือจริงๆแล้วมันคือ สัญญาณ บางอย่าง อาจเป็นไปได้ไหมว่าคุณกำลังเดินทางข้ามมิติ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เดจาวูคืออะไร ปรากฏการณ์ลึกลับที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ เดจาวูมาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่า เคยเห็นมาแล้ว มันคือปรากฏการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เราเคยเจอมาก่อน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานใดๆว่าเราควรจะจำมันได้เลยก็ตาม มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที จากนั้นมันก็หายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้น มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด วิทยาศาสตร์อธิบายเดจาวูว่าอย่างไร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเดจาวูอาจเกิดจากความผิดพลาดของสมอง สมองประมวลผลข้อมูลผิดพลาด บางครั้งสมองของเราอาจบันทึกและเรียกคืนข้อมูลพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ทำให้เรารู้สึกเหมือนเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนทั้งที่มันเพิ่งเกิดขึ้น ความคล้ายคลึงกับประสบการณ์ในอดีต สมองของเราอาจเคยรับรู้ประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แม้ว่าเราจะจำไม่ได้โดยตรงแต่สมองก็สร้างความรู้สึกคุ้นเคยขึ้นมา สมองซีกซ้ายขวาส่งข้อมูลไม่ตรงกัน มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่า ถ้าสมองซีกหนึ่งรับข้อมูลช้ากว่าอีกซีกหนึ่งเล็กน้อย มันอาจทำให้เรารู้สึกเหมือนเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อน แต่ถ้าเดจาวูไม่ใช่แค่เรื่องของสมองล่ะ ถ้ามันคือเบาะแสของอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น เดจาวูกับทฤษฎีลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เดจาวูกับจักรวาลคู่ขนาน Parallel Universe บางทฤษฎีเชื่อว่าโลกของเราไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว แต่มีมิติคู่ขนานที่มีเวอร์ชั่นของตัวเราดำเนินชีวิตอยู่พร้อมๆกัน บางครั้งมิติหนึ่งอาจซ้อนทับกับมิติของเราทำให้เรารับรู้เหตุการณ์เดียวกันในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เคยไหม เจอคนแปลกหน้าแล้วรู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน หรือไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไป แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด บางทีเดจาวูอาจเป็นช่องโหว่ของมิติเวลาที่ทำให้เราสัมผัสกับโลกคู่ขนานได้ชั่วขณะ เดจาวูกับการเดินทางข้ามเวลา ถ้านักเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริง บางทีพวกเขาอาจเดินทางมายังช่วงเวลาปัจจุบัน และทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในความทรงจำของเราโดยไม่รู้ตัว บางทฤษฎีบอกว่าเดจาวูอาจเป็นความทรงจำจากอดีตหรืออนาคต หรืออาจเป็นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในเส้นเวลา เคยฝันถึงเหตุการณ์บางอย่างแล้วมันเกิดขึ้นจริงในอนาคตไหม ถ้าเคยมันอาจไม่ใช่แค่ฝันแต่มันอาจเป็นภาพจากเส้นเวลาอื่นที่คุณเคยเห็นมาก่อน เดจาวูกับความทรงจำจากอดีตชาติ บางความเชื่อเชื่อว่าเดจาวูอาจเป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำจากอดีตชาติของเรา เคยไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน แต่กลับรู้สึกเหมือนเคยอยู่ที่นี่มาก่อนในชีวิตที่แล้ว หรือเปล่า บางคนเชื่อว่าเดจาวูอาจเป็นหลักฐานของการกลับชาติมาเกิด หรืออาจเป็นหน้าต่างแห่งกาลเวลาที่เปิดให้เราเห็นอดีตของตัวเอง เดจาวูกับทฤษฎีจักรวาลคู่ขนาน นักฟิสิกส์เชื่อว่าโลกของเราอาจไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวแต่มีมิติคู่ขนาน หรือ Multiverse นับไม่ถ้วน ที่ซึ่งมีเวอร์ชั่นของตัวเราใช้ชีวิตในเส้นทางที่แตกต่างกันอยู่พร้อมๆกัน ในมิติหนึ่งคุณอาจเป็นนักบินอวกาศ ในอีกมิติหนึ่งคุณอาจเป็นศิลปิน หรือในอีกมิติหนึ่งคุณอาจไม่เคยเกิดมาเลยก็ได้ แต่บางครั้งเส้นแบ่งระหว่างมิติเหล่านี้อาจซ้อนทับกัน ทำให้เรารับรู้ข้อมูลบางอย่างจากมิติอื่นโดยไม่รู้ตัว เดจาวูอาจเป็นหลักฐานของมิติคู่ขนานได้อย่างไร บางทีเดจาวูอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราสัมผัสกับโลกคู่ขนาน เคยเดินเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าฉันเคยมาที่นี่แล้วไหม หรือเคยได้ยินประโยคบางอย่างแล้วมั่นใจว่าฉันเคยได้ยินมันมาก่อนหรือเปล่า นักทฤษฎีบางคนเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะตัวเราในอีกมิติหนึ่ง เคยทำสิ่งเดียวกันนี้มาก่อน แล้วความทรงจำนั้นรั่วไหลเข้ามาในมิติของเรา หรืออาจเป็นไปได้ว่า ตัวเราในอีกจักรวาลหนึ่ง เพิ่งสัมผัสกับเหตุการณ์เดียวกันและช่วงเวลานั้นซ้อนทับกันพอดี ทฤษฎี เส้นเวลาแตกแขนงกับเดจาวู นักฟิสิกส์บางคนเสนอแนวคิดว่า ทุกการตัดสินใจของเราจะแตกแขนงออกไปเป็นอีกเส้นเวลาทำให้เกิดโลกคู่ขนานที่มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ถ้าคุณเลือกไปทางซ้าย โลกคู่ขนานหนึ่งก็จะเกิดขึ้น ถ้าคุณเลือกไปทางขวา อีกโลกหนึ่งก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเส้นเวลาเหล่านี้เกิดมาซ้อนทับกันล่ะ มันอาจทำให้เรารู้สึกว่า เราเคยทำสิ่งนี้มาก่อน ทั้งที่จริงๆ แล้วมันอาจเป็นความทรงจำจากอีกเส้นเวลาหนึ่งของเรา หลักฐานที่อาจสนับสนุนทฤษฎีนี้ Mandela Effect เคยมีเหตุการณ์ที่คุณจำได้อย่างชัดเจน แต่คนอื่นๆ บอกว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นไหม เช่นคนจำนวนมากจำได้ว่าโลโก้แบรนด์หรือเนื้อเพลงบางเพลงมีคำที่แตกต่างจากความเป็นจริง นี่อาจเป็นหลักฐานว่าจักรวาลของเราถูกเปลี่ยนแปลงหรือซ้อนทับกับอีกจักรวาลหนึ่ง ความฝันที่เหมือนจริงเกินไป เคยฝันถึงสถานที่ที่คุณไม่เคยไป แต่ในฝันกลับคุ้นเคยเป็นอย่างดีไหม หรือเคยฝันถึงคนแปลกหน้า แต่รู้สึกสนิทสนมกับพวกเขาเหมือนรู้จักกันมานาน นักวิจัยบางคนเชื่อว่าความฝันบางอย่างอาจเป็นภาพจากจักรวาลคู่ขนานที่เราได้รับมา เดจาวูกับการเดินทางข้ามเวลา การเดินทางข้ามเวลาคืออะไร ตามหลักฟิสิกส์การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้จริง ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์บอกว่า เวลาไม่ได้เป็นสิ่งคงที่ แต่มันสามารถถูกบิดเบือนได้ การเดินทางไปอนาคตเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ทางทฤษฎี แต่การเดินทางกลับไปในอดีตยังคงเป็นปริศนา แต่ถ้ามีบางคนหรือบางสิ่งสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ล่ะ บางทีพวกเขาอาจเคยทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในกระแสเวลา และทำให้เรารู้สึกว่าเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน เดจาวูอาจเป็นหลักฐานของการเดินทางข้ามเวลาได้อย่างไร เดจาวูอาจเป็นความทรงจำจากอนาคตที่ย้อนกลับมา ถ้าอนาคตและอดีตไม่ได้เป็นเส้นตรง มันอาจเป็นไปได้ว่า ตัวเราในอนาคตเคยสัมผัสกับเหตุการณ์นี้มาก่อน แล้วเมื่อถึงเวลาที่มันเกิดขึ้นจริง เราก็จะมีความทรงจำลางๆของมัน บางคนเชื่อว่าเดจาวูอาจเป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำจากเส้นเวลาอื่นที่หลุดรอดเข้ามาในปัจจุบัน เดจาวูกับทฤษฎี Time Loop คุณเคยรู้สึกเหมือนติดอยู่ในวัฏจักรเดิมๆไหม บางครั้งเราอาจไม่ได้แค่จำอดีต แต่เราอาจกำลังอยู่ในวัฏจักรของเวลา นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่า จักรวาลของเราอาจไม่เดินเป็นเส้นตรงแต่มันอาจวนซ้ำเป็นรอบได้ บางทีเราอาจเคยใช้ชีวิตนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง และตอนนี้เรากำลังเล่นซ้ำเหตุการณ์เดิมอีกครั้ง เดจาวูอาจเป็นหลักฐานว่าเราเคยอยู่ในเส้นเวลานี้มาก่อน นักเดินทางข้ามเวลากับเดจาวู มีคนเดินทางข้ามเวลามาแล้วหรือไม่ บางทฤษฎีเชื่อว่า นักเดินทางข้ามเวลาอาจแทรกแซงเหตุการณ์บางอย่างในอดีต ส่งผลให้เกิดคลื่นกระเพื่อมของเวลาที่ทำให้บางคนรู้สึกว่าเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อน ถ้าใครบางคนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงอดีต มันอาจทำให้เส้นเวลาถูกรีเซ็ตและเรารับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นผ่านเดจาวู หรืออาจเป็นไปได้ว่า บางครั้งนักเดินทางข้ามเวลาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่พวกเขาทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในอดีตทำให้เรารู้สึกเหมือนเคยสัมผัสกับเหตุการณ์นี้มาก่อน เดจาวูกับ Quantum Consciousness นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอแนวคิดว่า จิตสำนึกของเราอาจไม่ได้อยู่แค่ในมิตินี้เท่านั้น บางครั้งความคิดของเราอาจกระโดดข้ามเวลาไปยังอนาคตหรืออดีต แล้วสะท้อนกลับมาทำให้เกิดเดจาวู ถ้าจิตสำนึกของเราสามารถเคลื่อนที่ข้ามเวลาได้จริง มันอาจอธิบายได้ว่าทำไมบางครั้งเราถึงล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า หรือมีความรู้สึกว่าเคยผ่านมันมาแล้ว ทั้งๆที่มันเพิ่งเกิดขึ้น เดจาวูกับความทรงจำจากอดีตชาติ ทฤษฎีการเวียนว่ายตายเกิดคืออะไร หลายศาสนาและความเชื่อทั่วโลกกล่าวถึงการเวียนว่ายตายเกิด โดยเชื่อว่าจิตวิญญาณของเราจะเดินทางข้ามภพข้ามชาติ และทุกๆ ครั้งที่เรากลับมาเกิดใหม่ เราอาจยังพกพาเศษเสี้ยวของความทรงจำจากอดีตชาติมาด้วย ถ้าเป็นจริง เดจาวูอาจเป็นการระลึกถึงอดีตชาติโดยไม่รู้ตัว เดจาวูกับความทรงจำที่ยังคงหลงเหลือ ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างอธิบายไม่ได้ เคยไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน แต่รู้สึกคุ้นเคยสุดๆไหม หรือเคยพบใครบางคนแล้วรู้สึกว่าสนิทกันราวกับเคยเจอกันมาก่อน บางคนเชื่อว่า นี่อาจเป็นเพราะเราเคยอาศัยอยู่ที่นั่นในอดีตชาติ หรืออาจเคยมีสายสัมพันธ์กับคนคนนั้นมาก่อนในชีวิตที่แล้ว เด็กที่จดจำอดีตชาติได้ มีกรณีมากมายของเด็กเล็กที่พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตชาติของตัวเอง พวกเขาสามารถบรรยายสถานที่บุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคที่พวกเขาไม่ควรจะรู้ได้ มีเด็กบางคนสามารถบอกชื่อเมืองหรือแม้กระทั่งอธิบายว่าเคยเสียชีวิตอย่างไรในอดีตชาติ ซึ่งหลายครั้งก็มีการพิสูจน์แล้วว่าสถานที่หรือเหตุการณ์เหล่านั้นมีอยู่จริง ถ้าความทรงจำเหล่านี้สามารถคงอยู่ในเด็ก ก็อาจเป็นไปได้ว่าเดจาวูคือเศษเสี้ยวของอดีตชาติที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในตัวเรา เดจาวูกับพันธะทางจิตวิญญาณ คุณเคยพบใครสักคนแล้วรู้สึกผูกพันลึกซึ้งโดยไม่มีเหตุผลไหม หรือเคยมีเพื่อนที่ดูเหมือนเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไร บางทฤษฎีเชื่อว่า คนที่เราใกล้ชิดในชาตินี้อาจเคยเป็นคนสำคัญของเรามาก่อนในอดีตชาติ เช่น คนรักในอดีตชาติอาจกลับมาเป็นเพื่อนสนิทของเราในชาตินี้ ศัตรูเก่าของเราอาจกลับมาเป็นคนที่ทดสอบชีวิตเราอีกครั้ง คนที่เรารักอาจกลับมาเกิดใหม่เพื่อทำภารกิจที่ยังค้างคา เดจาวูกับการระลึกชาติ บางคนสามารถระลึกถึงอดีตชาติผ่านเดจาวูได้ โดยที่พวกเขาอาจจำได้ว่า เคยอยู่ในสถานที่นี้ในยุคสมัยที่แตกต่างกัน เคยทำสิ่งเดียวกันนี้มาก่อนในชีวิตก่อนหน้านี้ เคยรู้จักคนบางคนจากอดีตชาติแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้ง นักบำบัดบางคนใช้การสะกดจิตย้อนอดีต เพื่อพาผู้คนกลับไปสำรวจอดีตชาติของตัวเอง และหลายครั้งพวกเขาพบว่าเรื่องราวที่ผู้ถูกสะกดจิตเล่าออกมาตรงกับประวัติศาสตร์จริง สรุป เดจาวูเป็นสัญญาณของการเดินทางข้ามมิติหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเดจาวูเป็นเพียงข้อผิดพลาดของสมอง แต่หลายทฤษฎีลึกลับเชื่อว่ามันอาจเป็นสัญญาณของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น บางคนเชื่อว่า เดจาวูอาจเป็นหน้าต่างที่ทำให้เราสัมผัสกับจักรวาลคู่ขนาน หรือเป็นร่องรอยของเส้นเวลาที่ซ้อนทับกันทำให้เราเห็นภาพจากอีกมิติหนึ่ง บางทฤษฎีมองว่าเดจาวูคือหลักฐานของการเดินทางข้ามเวลาหรือ time loop หรือแม้แต่เป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำจากอดีตชาติที่ยังหลงเหลืออยู่ ถ้าเป็นจริง นี่อาจหมายความว่าเราไม่ได้อยู่แค่ในมิตินี้เพียงมิติเดียว แล้วคุณล่ะ เคยมีเดจาวูที่ทำให้รู้สึกว่า นี่อาจเป็นสัญญาณของการเดินทางข้ามมิติหรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรา และคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังแล้วเจอกันในเรื่องลึกลับครั้งต่อไป